สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Yenta4 กันนะคะ ว่าเราจะเล่นไปถึงสุดด่านมันหรือเปล่า มาลองเล่นกันเลย เลเวลหนึ่งทันเย็นตาโฟแบบธรรมดาให้ได้หนึ่งจานแล้วส่งให้ลูกค้าโอเครอลูกค้าสั่งก่อน ธรรมดา คลิกที่นี่ หย่อนลงตรงนี้ รอแป๊บนับหนึ่ง หยิบผักลงตรงนี้ นับหนึ่ง สุกแล้วคลิก ลูกชิ้นสองลูกซอส เสิร์ฟจ้า ผ่านไปแล้วเลเวลหนึ่ง เขียนชื่อเลยเขียนชื่อด้วย อืมแปด How to วิธีการต้มสุกหรือต้มสุกหนึ่งวิปึ๊บปึ๊บปึ๊บ next ทำ Yenta4 หนึ่งจานให้สำเร็จภายในเวลา สิบวินาที ระหว่างเราต้มอยู่นู่นนี่นี่ปึ๊บโอเค เราลูกค้าสั่งก่อน ธรรมดา เส้นผักแน่เลเวลสองผ่านแล้วทำ Yenta4 แบบพิเศษ คลิกบะหมี่สองก้อนผักเท่าเดิม ลูกชิ้นสองกรัม คลิกสองที ซอสเท่าเดิม ทำ Yenta4 แบบธรรมดาและพิเศษให้ได้ห้าชามภายในห้าสิบห้าวิ มาดูเลยจะทำได้เปล่า หย่อนก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าลูกค้าจะสั่งอะไร ธรรมดา ทำไมลูกค้ากินช้าจังอะ พิเศษ พิเศษชุบเอาเลยจ้า พิเศษ ธรรมดา เย้ ผ่านแล้ว เลเวลสาม ด่านต่อไปเลย เย็นตาโฟเพิ่มเส้นคือใส่บะหมี่สองลูกคลิกสองทีเกาเหลาคือไม่ใส่เส้น ถ้าใส่ผักเยอะๆคือใส่ผักสองครั้งคลิกสองทีไม่ใส่ผักคือไม่ต้องใส่ผัก ไม่งงเนาะ ลูกชิ้นเยอะๆคือลูกชิ้นไทยสองตามคลิกสองทีไม่ชิ้นก็คือไม่ต้องใส่ลูกชิ้น เน็กทำ Yenta4 แบบตามใจฉันให้ได้เก้าชามภายในหกสิบห้าวิ พยายามเรียงลำดับการสั่งก่อนหลังนะคะสองถ้าทำผิดและชามไม่พอให้โยนใส่หลุมขยะขวาได้โอเคหย่อนก่อนไม่รู้หรอกว่าลูกค้าจะสั่งอะไร ธรรมดาไว้ก่อน ธรรมดาลูกชิ้นเยอะๆเราก็แค่ใส่ลูกชิ้นเพิ่มธรรมดาไม่ชิ้นผักเยอะๆเพิ่มเส้นด้วย อันนี้ไม่ชิ้นนะจ๊ะ ปึ๊บธรรมดา อันนี้ก็ธรรมดาเหมือนกันแต่เพิ่มเส้น ธรรมดาเพิ่มเส้น ยังไม่ทันสุกเลยจะเอาขึ้นแล้ว ธรรมดาผักเยอะๆ ธรรมดาลูกชิ้นเยอะๆผักเยอะๆอันนี้วะ ธรรมดาลูกชิ้นเยอะๆผักเยอะๆ ธรรมดาลูกชิ้นเยอะๆไม่ผัก พิเศษ จะทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ย ธรรมดา ทำเอ๊ผ่านด้วยเลเวลสี่ ไปเลเวลต่อไปเลย How to จัดการลูกค้าที่ชักดาบ ยามใดที่ลูกค้าชักดาบเขาจะสวมหน้ากากโจรและหัวเราะ หยิกหยิกเหรอประมาณสามวินาทีก่อนจะวิ่งหนีไปให้คลิกที่ชามหนึ่งใบแล้วก็ขว้างใส่ลูกค้าไปเลย นี่ ทำ Yenta4 โดยที่ให้ลูกค้าหน้าบูดไม่เกินสี่คนลูกค้าชักดาบห้ามรอดได้แม้แต่คนเดียวภายในห้าสิบวิ ไปดูเลยถ้าเห็นโจรวางทุกอย่างให้ ให้วางทุกอย่างแล้วให้ตีหัวโจรก่อนจัดไป หย่อนก่อน ธรรมดาลูกชิ้นเยอะๆผักเยอะๆเพิ่มเส้น ก็ต้มซ้ำแม่งเลยชุบ พิเศษ พิเศษพิเศษพิเศษ จะมีลูกค้าชักดาบยังเนี่ย ธรรมดา ไม่ผักเพิ่มเส้น ธรรมดาไม่ผัก อ้าว โอ้ มีลูกค้าหน้าบูด เอาใหม่ ยังไม่เห็นมีโจรโผล่มาเลย ธรรมดา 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 ผักเยอะๆ เกาธรรมดาไม่ผัก ปาแม่งเลย เกาเหลาธรรมดา ลูกชิ้นเยอะๆ พี่ เฮ้ย ปาก่อน เดี๋ยวก็ไม่ทันหรอก ปาแม่งเลย เร็วๆสิเจ๊ เอาเอาปาแม่งเลยอะ เจ๊เดินช้ามากอะ โจรก็ต้องจับ ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องทำ ธรรมดาหมดเลย เฮ้ย ผ่านแล้ว ด่านต่อไป ลูกค้าหน้าบูด ด่านที่แล้วถ้าลูกค้าหน้าบูดก็ไม่มีผลอะไร แต่ด่านนี้โดนหักคะแนน เลเวลหก พยายาม พยายาม Yenta4 แบบพิเศษให้คุ้มทุนภายใน ห้าสิบแปด วิ จำคนสั่งก่อนหลัง อย่าให้ลูกค้าหน้าเป็นจูด ไหนดูซิ ทำก่อนธรรมดาเนี่ย ไม่รู้หรอกว่าใครจะเอาอะไรทำไว้ก่อน เอา เอาใหม่ ธรรมดาไม่ชิ้น พิเศษ เร็วเดี๋ยวลูกค้าหน้าเป็นจูด ห้ามหน้าเป็นตูดสิ เย่ผ่านแล้วเลเวลหก How to ฆ่าแมลงสาบในบางครั้งอาจจะมีปีเตอร์หรือแมลงสาบมาเดินเพ่นพ่าน ถ้าเราปล่อยมันไว้ลงไปในซอส แล้วตายในนั้น ทำให้คุณต้องเปลี่ยนซอสใหม่เสียเงินอีกยี่สิบบาทเนี่ย ป่วนสุดๆทำให้คุ้มทุนให้เร็วที่สุด เหมือนเดิมแต่ว่าปีเตอร์ด้วยโจรก็มี แค่โจรก็จะแย่แล้ว จะผ่านไหมด่านนี้ ธรรมดาผักเยอะๆ เราก็ต้มผักเพิ่มไป ธรรมดาไม่ผัก ธรรมดา เอา เอาไปฆ่าปีเตอร์ก่อนแล้วค่อยเสิร์ฟลูกค้า ธรรมดาผักเยอะๆเพิ่มเส้น พิเศษ พิเศษ ผ่านแล้ว ผ่านง่ายแท้ เลเวลเจ็ดผ่านไปแล้วจ้า How to จดออเดอร์ในความเป็นจริงลูกค้าคงไม่สั่งนานๆหรอกในด่านนี้ลูกค้าสั่งภายในเจ็ดวิ ถ้าคลิก ที่ลูกค้าอีกครั้งจะเท่ากับ ทบทวนรายการแต่ขออาจจะหน้าบูดนะคะ ที่ไปทักถามเขารอบที่สอง มีกระดาษฉีก แล้วไม่สอนให้เคเขาพูดนะก็เราใช่ไหมโอเค กระดาษแผ่นละสองบาทนะจ๊ะ มา ต่อไปเลย next level แปดป่วนสุดๆสอง ทำให้คุ้มทุนให้เร็วที่สุด พยายามจดออเดอร์ยากๆเท่านั้น ทำธรรมดาไว้ก่อน ธรรมดาไม่ชิ้น เอาไปเลยจ้า พิเศษ อุ้ยจำของลุงคนนั้นเขาไม่ได้แล้ว ลุงไว้ก่อนแล้วกันนะ ขอถามอีกรอบ ธรรมดาลูกชิ้นเยอะๆ เพิ่มเส้น ก็คือพิเศษหมดนั่นแหละ ข้างหลังสองคนธรรมดาหมดเลยจ้า แมลงสาบเยอะแท้ โอ้ยขอโทษ ลืมไปว่าคนนี้มาก่อน เกาเหลาผักเยอะๆ ถ้าจำไม่ผิดเด้อ พิเศษลุง เอ๊ะผ่านแล้วเลเวลแปด เลเวลแปดแล้วนะจ๊ะ ดูซิเราจะไปถึงเลเวลที่เท่าไหร่ เล่นเกมขั้นช่วงนี้พักมือกันซะหน่อยไม่ต้องลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้ว มือคือเกมความเร็วแค่คลิกที่จะลูกค้าสั่งที่ถูกต้องก็พอเราจะมีก๋วยเตี๋ยวให้เลือกสามชามภายในสิบสองวินาทีดูซิคุณจะทำได้ต่อได้กี่ข้อ เดี๋ยวจะจะนะเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ห้ามผิดเกินสามครั้งนะจ๊ะ ธรรมดา ไม่ชิ้นไม่ผัก ไม่ผักเพิ่มเส้น อันนี้แน่นอน ไม่ชิ้นเพิ่มเส้น เกาเหลาไม่ชิ้น เกาเหลาไม่ชิ้น ธรรมดาไม่ชิ้นผักเยอะๆ อันนี้ เอ๊เลเวลเก้าผ่านไปแล้วจ้า คิดราคาก๋วยเตี๋ยว ราคาก๋วยเตี๋ยวจะเริ่มต้นสิบห้าบาทก่อนแล้วให้ราคาไว้จ่ายค่าเช่าค่าไฟจากนั้นบะหมี่ที่ใส่ก้อนละห้าบาท ลูกชิ้นใส่กำละห้าบาท ผักไม่คิดเงินเพิ่ม ซอสไม่คิดเงินเพิ่ม ดังนั้น Yenta4 ธรรมดาจึงมีราคาเท่าไหร่คิดสิ คือแค่ชามเปล่าๆไปหนึ่งสิบห้าบาท เพิ่มห้าบาทนี่เป็นยี่สิบห้า คิดราคาก๋วยเตี๋ยว อ๋อ ยกเว้นน้ำซุปราคาสามบาท น้ำซุปก็ต้องใส่ชามเปล่าวะ คิดตามนี้นะคะว่าต่อไปราคาเท่าไหร่ เราปึ๊บนะ มาดูกัน ถ้าคิดว่าเข้าใจแล้วก็ไปเล่นกันเลย ชามนี้ราคาเท่าไหร่ ต้องได้มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนภายในสิบห้าวินาทีตอบถูก ได้เวลาเพิ่มข้อละต้องหนึ่งวินาทีแน่ แต่ถ้าตอบผิดหายไปตั้งสองวิ ซุปเปล่าสามบาทธรรมดายี่สิบห้าพิเศษสามห้าผักไม่เกี่ยวนะจ๊ะ อันนี้สามห้าแน่นอนเยอะขนาดนี้ อันนี้น่าจะ น่าจะยี่สิบห้านะ เอาไม่ใช่หรอยี่สิบ ตอนนี้หายไปประมาณสี่วิได้แล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบห้า สามบาท สามสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ โอ้ยไม่ผ่านอ่ะ เดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่ง ยี่สิบห้า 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 สามห้า ยี่สิบ เอ้ยยี่สิบ เอ้ยเท่าไหร่วะสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สามสิบ สามสิบ สามบาท สามสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ สิบห้า สามสิบ ยี่สิบห้า อุ้ยผ่านเลเวลสิบ โอ้ยนึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้ว ต่อไปเลเวลสิบเอ็ดนรกแต่ทำให้คุ้มทุนก่อนหมดเวลา สิ่งที่ก่อกวนทุกอย่างมาหมด ชามที่ต้องเสิร์ฟได้เร็วกว่าเก้าวินาทีจะได้เวลาเพิ่มสองวิแน่ ดูสิหย่อนก่อน ตอนนี้เราต้องหย่อนธรรมดาไว้ก่อน เตรียมเตรียมไว้ ใครจะเอาอะไรเพิ่มค่อยใส่ไปนะจ๊ะ ธรรมดาเพิ่มเส้น เราก็เพิ่มลงไป ธรรมดาลูกชิ้นเยอะๆ โอ้ยแมลงสาบจะไปลงซอสอยู่แล้ว ธรรมดาลูกชิ้นเยอะๆ ช่วยดูโจรด้วยนะ เจน หนูจำของเจไม่ได้แล้ว ขอจดหน่อย ธรรมดา อ้าว โจรไปแล้วว่ะ เขาชักดาบหนีไปแล้ว ไม่ชื่อสัตว์เลยนะ ธรรมดาไม่ผัก ธรรมดาพิเศษ แง่ ลองลองลองอีกรอบ อันนี้เราเราจะตั้งใจเล่นแล้ว แต่ทุกรอบก็ตั้งใจเล่นนะ ทำไมมันไม่ผ่านวะ โอ้ย เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะให้เกมมันยอมแพ้เรา เอาผ่านเฉย เห็นไหมเกมมันยอมแพ้เราแล้วไม่ต้องปาหัวโจรเลย ผ่านแล้วนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ ใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็ คอมเมนต์บอกได้นะ ไปแล้วค่ะ